นะครับ ก็ ตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ ตรวจเช็ค ความตึงหย่อนนะครับของแท็กนะครับ สองนะครับ เมื่อตรวจเช็คเสร็จแล้วนะครับ มันตรวจสอบนะครับ มันตรวจสอบการผิดปกติของ roller ทุกตัวนะครับ นี่นี่คือเร็วนะครับ สุดนะครับ พอจะถึงหัวงาน เราดึงถอยมานิดนึงครับ แล้วก็ผลักเลี้ยวเบาๆครับ แล้วก็ดันตัวนี้ช่วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดันคันโยกนี้ช่วยครับ คือมันจะเข้าได้แบบ มันไม่กระชากรถนะครับ มันจะไปนิ่มๆเลยนะครับ
เป็นแค่เพียงผู้บ่าว รถไถ เจ้าก็เลยบอก สนใจ โอเป็นแค่เพียงผู้บ่าว รถไถก็น้องสนใจจะไปส่ง ยังไว้
โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้กับช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ จะมาพูดถึง การดูแลรักษาช่วงล่างนะครับ ยังไงให้ใช้ได้นานๆนะครับ ครับ คลิปนี้นะครับ จะมาบอกวิธีการนะครับ มาบอกแนวทางนะครับ สำหรับการดูแลรักษาช่วงล่างให้ใช้งานได้นานนะครับ แน่นอนครับ มันก็ต้องสอดคล้องกับ การขับการอะไรหมดนะครับสำหรับการดูแลรักษาช่วงล่างนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็น อันนี้เป็น roller นะครับ roller roller แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น สกีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เฟือง นี่นะครับ เฟืองขับครับ นี่ครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกคือถ้าเราอยากให้ใช้ได้นานๆนะครับ ก็ ตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ ตรวจเช็ค ความตึงหย่อนนะครับของแท็กนะครับ สองนะครับ เมื่อตรวจเช็คเสร็จแล้วนะครับ มันตรวจสอบนะครับ มันตรวจสอบการผิดปกติของ roller ทุกตัวนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าบำรุงรักษาตามอายุ การใช้งานนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสึกนะครับ ส่วนมากจะปล่อยปละละเลยนะครับ มองจุดนี้นะครับ จุดนี้คือจุดสำคัญนะครับ ช่วงล่าง พยายามอย่ามองข้ามนะครับ อย่าคิดว่า ทำตอนไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำตอนลงงานอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ สเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ นี่อย่างเช่นของผมนี่ครับหนึ่งปีนี่ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มจะ แหลมแล้วครับ เริ่มแหลมแล้วครับ นี่นะครับ คูโบต้านะครับ สเตอร์ชุดนี้นี่ไม่เกิน ไม่เกิน ไม่น่าจะเกินสี่ปีนะครับ ที่ติดมากับรถนะครับ นี่ครับ ของผมนี่ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ปีนี้ ได้อยู่นะครับ มันหนาอยู่นะครับ บางบางท่านใช้จนบางนะครับ พอบางนะครับ ข้อเสียของมันคือมันจะมากัด ตรงนี้ครับ มันจะกัดขาดหมดนะครับ นี่ครับ ถ้ามันแหลมนะครับ นี่ครับ มาพูดถึงการอัดจระบี roller นะครับ การอัดจระบี roller นี่ ผมแนะนำนะ ถ้าอยากให้ผมแนะนำก็คือ ก่อนลงงาน อัดนะครับ ก่อนลงงานอัดนะครับ พอพอเวลาเราจะถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้มีเกี่ยวนะครับ เราก็อัดแต่ตอนเย็นของวันนี้เลยนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็มันจะถ้าเราอัดตอนเย็นตอนตอนเช้านะครับ เราไปเกี่ยวตอนเย็นแล้วก็อัดนะครับพรุ่งนี้เราก็ออกเลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ ทุกจุดนะครับจระบีนะครับ แต่วันนี้จะมาพูดถึงการดูแลรักษาช่วงล่างนะครับ ให้มัน ใช้งานได้นานๆนะครับ นะครับ ของผมรถใหม่นะครับ รถใหม่นะครับ จากประสบการณ์ก็ สี่ห้า ปีได้นะครับ นี่ครับ มานะครับ มาพูดถึงการตึงแท็กก่อนก็แล้วกันนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ การตึงแท็กนะครับ การตึงแท็กมันจะมีระยะของมันนะครับ นี่ของผมยัง ประมาณนี้นี่มันยังหย่อนอยู่นะครับ เพราะว่าผมผมหย่อนแท็กลงนะครับ เมื่อเสร็จงานนะครับ เมื่อเก็บรถนี่ผมจะหย่อนแท็กลงนิดนึงนะครับ หย่อนแท็กลงนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของแท็กนะครับ ของแท็ก นี่ครับ มันจะหย่อนลงนะครับ พอเวลาจะเดินรถผมก็ ตึงนิดนึงนะครับ ให้มันหย่อนไว้นะครับ เวลาเราจอดนะครับ มัน ถ้าไปตึงไว้นะครับ มันจะกดนะครับ กดแล้วมันโอกาสยืดนี่ มันก็สูงนะครับ ก็เหมือน ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับพวกสายพานนะครับ ก็เหมือนกับพวกสายพาน นี่นะครับ ก็เหมือนกับพวกสายพานนะครับ พวกแท็กนะครับ ส่วนนะครับตัวนี้เป็น สกีนะครับ แถวแถวผมเรียกสกีนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้มัน เป็นตัวบังคับนะครับ คือนะครับถ้าตัวนี้จะสึกนี่ครับ ก็ตอนที่เรา น่าจะตอนที่เราเลี้ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ roller นะครับ แนะนำให้อัดจระบีนะครับ อัดจระบี ถ้าจะออกงานตอนเช้าพรุ่งนี้อัดตอนเย็นพรุ่งนี้นะครับ ให้อัดตอนเย็นของวันนี้นะครับ ขออภัยครับ พออัดตอนเย็นแล้วนะครับ พออัดตอนเช้านะครับ พออัดตอนเช้าแล้วนะครับ ก็ไปอัดตอนเย็นของพรุ่งนี้อีกทีนึง แล้วก็ตอนเช้าออกเลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ แนะนำนะครับ ลูกปืน ถ้า อยากให้ลูกปืนใช้งานได้นานมันอัดจระบีนะครับอัดจระบีนะครับมันมีข้อดียังไงนะครับวันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ มาพูดให้ฟังจากประสบการณ์นะครับที่ผมเจอมานะครับ ถ้าสมมุติว่า วันนี้นะครับเราไปโดนนาน้ำมาใช่ไหมครับถ้าเราไม่อัดใช่ไหมครับ พวกโคลนพวกอะไรมันก็จะเข้าไปได้นะครับมันมี ช่องเล็กๆนะครับโอกาสเข้าไปได้ครับพอเข้าไปได้เราไม่อัดจระบีใช่ไหมครับ พอเราไม่อัดจระบีก็โคลนนะครับโคลนมันจะมีพวกดินทรายนะครับพอเราทำงานไปนานๆนะครับลูกปืนมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆนะครับพอเราบิดตัวนิดนึงนะครับมันก็จะแตกนะครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ การดูแลรักษา roller นะครับที่มันแตกบ่อยๆนะครับมันแตกบ่อยๆก็ผมกล้าพูดได้เลยนะครับหนึ่ง หนึ่งนะครับขี้เกียจอัดจระบีนะครับ คืออาทิตย์หนึ่งอัดครั้งหนึ่งบางคนก็ไม่อัดเลยก็มีนะครับ คือต้องอัดทุกวันนะครับจระบีนะครับมันจะช่วย รักษาลูกปืนแล้วก็แกนนะครับมันจะใช้งานได้นานกว่าเดิมนะครับพูดง่ายๆนี่ครับเราต้องมันอัดจระบีนะครับพวก roller ทุกตัวนะครับ แล้วก็มันตรวจสอบแท็กนะครับถ้าตึงเกินไปก็ มันก็จะกดนะครับ พอกดแล้วมันก็จะมากินสเตอร์ตัวนี้ครับแล้วก็ ตัวด้านหลังแล้วก็ roller นะครับ นี่ครับ ส่วนรถ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัทนี่มันจะแพ้ข้างนี้นะครับแพ้ข้างนี้หนักเลยนะครับ นี่ครับคือข้าง ข้างซ้ายข้างข้างขวานะครับข้างขวา ฝั่งถังอุ้มนะครับมันจะหนักนะครับ คือนะครับถ้าจะให้ดีก็ถ้าเป็นรถใหม่ก็ระยะ ประมาณ สองปีสามปีนะครับต้องกลับแท็กนะครับแต่ของผมยังไม่ได้กลับนะครับ นี่ครับแท็กของผมนะครับขนาดหนึ่งปีนะครับบางคนก็สึกกว่านี้นะครับผมไปดูมาแล้วนะครับ คือทำยังไงนะครับให้แท็กมัน ใช้งานได้นานนะครับแล้วมันไม่หมดไวนะครับ นะครับผมสังเกตนะครับหลายคนนะครับหลายคนก็คือ พอเกี่ยวไปนะครับ คูโบต้านะครับไม่ใช่รถใหญ่เราจะไปเลี้ยวเร็วๆเหมือนรถใหญ่มันก็ไม่ได้นะครับ คือนะครับ หลักการนะครับง่ายๆถ้าจะยืดอายุการใช้งานของแท็กนะครับหนึ่งก็คือหนึ่งเลยนะครับหนึ่ง หลีกเลี่ยงการเดินบน บนถนนนะครับบนทางดำหรือทางถนนคอนกรีตนะครับหลีกเลี่ยงเลยนะครับหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงครับ นี่ครับถ้าจำเป็นจริงๆก็ไปเถอะครับก็ หลีกเลี่ยงก็คือห้าม ห้ามเดินไกลนะครับถ้าเดินไกลนี่ มันก็จะกินไปเรื่อยๆเหมือนยางรถเรานั่นแหละครับ นี่ครับ สองนะครับสอง เวลาเลี้ยวนะครับสำคัญนะครับเวลาเลี้ยวบิดบิดตัวบนพื้นปูนนี่ครับก็ อย่าบิดเหมือนใน อย่าบิดเหมือนเราตอนเราเกี่ยวในนานะครับ นี่ครับ ก็จะมีอันนี้ครับแต่ศูนย์บอกมานะครับ ช่างศูนย์บอกมานะครับตอนมาเช็คนะครับมาเช็ค มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคันนี้นะครับรอบแรกนะครับก็ แกบอกว่า ช่วงเราจะเลี้ยวนี่พยายามอย่าบิดตัวแรงนะครับ เมื่อบิดตัวแรงนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็ถามแกไปนะครับ แกก็บอกว่า ถ้าเราบิดตัวแรงใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเลี้ยวข้างนั้นนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยวไปข้างนั้น คือมันล็อกข้างนั้นใช่ไหมครับ ล็อกข้างนั้นแล้ว ข้างนี้มันก็ฟรีไปใช่ไหมครับ ข้างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ คือเราล็อกข้างนั้น คือมันล็อกกระทันหันนะครับ ถ้าเราไปเร็วนะครับ ล็อกล็อกกระทันหันเลยปั๊บ ช่วงนั้นหยุดนะครับ มันก็เกิดการกระชากใช่ไหมครับ พอเราหยุดรถแบบ เร็วๆเลยนี่มันเกิดการกระชากแน่นอนครับ แนะนำนะครับ แนะนำก็คือการขับขี่นะครับ การขับนะครับ ยังไงให้ให้ roller ใช้งานได้นานก็คือ ไปแล้วครับ ไปแล้วถ้าจะถึงเลี้ยวนี่ครับ ก็ ดึงคันโยกนะครับ ดึงคันโยกกลับมาสักนิดนึงครับ เพื่อให้มัน เพื่อให้มันไม่กระชากแรงนะครับ บางคนก็กระชากนะครับ กระชากแรงนะครับ ก็ลูกปืน roller นะครับ ก็ มันก็จะสึกไปทีละน้อยทีละน้อยครับ มันก็ใช้งานได้ไม่นานนะครับ ก็แตกกันนะครับ และอีกอย่างนะครับ น้ำหนักก็สำคัญนะครับ ยิ่งเป็นรถ ยิ่งเป็นรถอุ้มนะครับ รถอุ้มนี่ ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าจะให้ดีหลีกเลี่ยงการ หลีกเลี่ยงการเลี้ยวขวานะครับ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ ตอนรถเปล่าๆนี่ก็ได้อยู่ครับ ถ้าจะเลี้ยวนะครับ ถ้ารถหนักไปแล้วนะครับ รถหนักมันจะกดข้างนี้นะครับ เราจะรู้สึกได้เลยนะครับ ว่าข้างนั้นเบาข้างนี้หนักนะครับ ก็เอาข้าวออกมาเทก่อนนะครับ อย่าฝืนนะครับ ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ พอมันเสียไปนี่มันเสียเวลาเราอย่างมากเลยนะครับ ถ้า roller แตกหนึ่งตัวนี่ มันขับไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับ มันขับไม่เหมือนเดิม นี่ครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับ การขับก็บอกไปแล้วนะครับ ก็พยายามนะครับ อย่ากระชากรถนะครับ การขับขี่อย่ากระชากรถ เจ็ดสิบนะครับ พวกเจ็ดสิบนี่ พวก เจ็ดสิบ จี เจ็ดสิบ เอช นี่ ถ้า ถ้าเกิดว่าเรากระชากกระชากนะครับ เลี้ยวเร็วๆนะครับพูดง่ายๆ ก็คือวิ่งไปแล้วเลี้ยวเร็วๆ อยากได้งานไวนะครับ แบบนั้นไม่ใช่นะครับ พอเราเลี้ยวไวๆนะครับ คือส่วนนี้นะครับ มันเตะนะครับ ถ้าเราทำแรงนะครับ มันก็ เหมือนกับเราเอา เอาค้อนนะครับ ไป ไปทุบกับเกลียวน็อตนะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะสึกไปเรื่อยๆครับ พอสึกไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็คือ ส่วนนี้นะครับ ก็ มันก็สึกนะครับ มันก็เลี้ยวไป มันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ มันเลี้ยวได้อยู่นะครับ แต่ช่วงเลี้ยวนี่เราจะผลักคันโยกไปแรงกว่าเดิมนะครับ ถึงมันจะเลี้ยว ก็ไปสอบถามกันในกลุ่มเยอะแยะนะครับ นั่นคือ นั่นคือว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการนะครับ เห็นว่ามันเลี้ยวได้ก็เลี้ยวนะครับ แบบนั้นมันไม่ใช่นะครับ คือเราต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราจะไปแบบเลี้ยวกระทันหันเลยแบบนั้นมันไม่ได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ของผมนี่ มันแทบจะไม่สึกนะครับแท็กนี่ ก็ทำตามที่ เขาบอกมานะครับ หลีกเลี่ยงการบิดตัวใน ในพื้นที่มันแข็งนะครับพูดง่ายๆ อย่างในคันนานี่ ถ้าเราเกี่ยวอยู่นี่พื้นมันแข็งนะครับเราค่อยๆเลี้ยวก็ได้นะครับอย่าบิดตัวแรงเมื่อบิดตัวแรงนะครับคูโบต้าเขาทำมาไม่ให้พื้นที่นาเสียหายใช่ไหมครับ ผมเห็นบางท่านนะครับบางท่านบิดพอบิดตัวแรงนะครับ พอบิดตัวแรงคือมันดินนะครับมันขึ้นมานะครับขึ้นมาตรงที่เลี้ยวนะครับยิ่งรถกระสอบนี่ผมเห็นเยอะนะครับ นี่ครับ พอเราบิดตัวใช่ไหมครับมันดินมันขึ้นมาได้ยังไงนะครับพอเราบิดตัวใช่ไหมครับบิดตัวบิดตัวถ้าเราบิดไปฝั่งนู้นเนาะ พอเราบิดไปนะครับส่วนนี้นะครับมันจะดันดินมาครับ มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นกองตรงนี้นะครับเป็นกอง กองก็บิดเยอะๆเยอะๆไปมันก็เป็นกองไปเรื่อยๆนะครับ แบบนั้นนะครับคือนะครับ ก็เลี้ยวกระทันหันก็ ส่งผลต่อตัวนั้นเหมือนกันนะครับ น็อตมันก็จะกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็จะส่งผลเยอะแยะนะครับผมจะบอกวิธีการนะครับ บอกบอกแนวทางก็แล้วกันนะครับถ้าบอกก็ว่าผมเก่งเกินไปนะครับ นี่ครับ สมมติว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเราจะเลี้ยวนะครับ เห็นหลายคนนะครับขับนะครับ ไม่ว่ารถกระสอบ หรือรถอุ้มนะครับหลายคนจะเลี้ยวแบบนี้เลยนะครับนี่ครับนี่คือวิธีที่ ผมไม่แนะนำนะครับถ้าเลี้ยวแบบนี้นะครับ เลี้ยวแบบนี้คือ ตัวนั้นมันเตะเตะแรงนะครับมันดังแป๊กแป๊กแป๊กเลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยวช้าๆนะครับนี่ครับคือพูดง่ายๆก็ สองอย่างนี่สัมพันธ์กันนะครับ ถ้าเราเดินหน้าไปใช่ไหมครับ ถ้าเราเร็วอยู่นะครับถ้าเราเลี้ยวแบบนี้เลยยังไงรถก็มันโดดนะครับไม่นิ่งนะครับ แล้วก็ดึงกลับมานิดนึงครับแล้วก็ ดันตัวนี้มาแล้วก็ดันตัวนี้ช่วยนะครับมันก็จะ มันก็จะ มันก็จะพอดีนะครับ คือมันไม่กระชากรถนะครับพูดง่ายๆ ก็ ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ดูนะครับก็ไม่ไม่มีมือกล้องนะครับก็ คือตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ ตัวนี้กับตัวนี้มันต้อง มันต้องประสานกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมาดูการเลี้ยวนะครับการเลี้ยวที่ถูกต้องนะครับที่ศูนย์เขาแนะนำมา ก็คือนะครับให้สังเกตมือผมนะครับมือนี้คือ คันโยกนะครับเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ คือนะครับถ้าเราเดินรถนะครับการเดินรถก็เดินไปธรรมดาเนี่ยครับเดินไป พอเราจะเลี้ยวนะครับถ้าตัวนี้มันอยู่แช่อย่างนี้ถ้าเราเลี้ยวนะครับมันก็กระชากรถใช่ไหมครับ ศูนย์นะครับศูนย์เขาแนะนำมานะครับไม่ให้ตั้งคันโยกนี้ค้างแล้วก็เลี้ยวนะครับ ตามหลักการก็คือ ดึง ดึงตัวนี้กลับมานะครับที่ผม ศึกษามาและถามแกมานะครับถามช่างศูนย์นะครับแกบอกว่า เวลาถ้าจะเลี้ยวนะครับ ถ้ารถเราอยู่เร็วอยู่ใช่ไหมครับนี่นี่คือเร็วนะครับสุดนะครับ พอจะถึงหัวงาน เราดึงถอยมานิดนึงครับแล้วก็ผลักเลี้ยวเบาๆครับแล้วก็ดันตัวนี้ช่วยนะครับ นี่ครับแล้วก็ดันคันโยกนี้ช่วยครับ คือมันจะเข้าได้แบบ มันไม่กระชากรถนะครับมันจะไปนิ่มๆเลยนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับผมเห็นหลายท่านนะครับ ตั้งแช่ไว้อย่างนี้เลยครับแล้วก็เลี้ยวนะครับแล้วก็มาเปิดปิดหัวเกี่ยวเอาครับ แบบนั้นนะครับคือ จะพูดว่ายังไงดีเนาะแบบนั้นนะครับก็คือแบบ เกี่ยวแบบนั้นนะครับมันกระชากรถนะครับพอกระชากรถก็ ตัวนั้นนะครับบางที บางทีน็อตมันก็ขาดนะครับบางทีมันก็ มันก็ สึกไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าทำแบบนี้นะครับ มันก็แค่ดังแป๊กเบาๆนะครับ แต่ถ้าเราแบบนี้นะครับนี่พอเรา คือปั๊มมันทำงานเร็วนะครับมันทำงานเร็วถ้าเราเลี้ยวแบบนี้นี่มันดังแป๊กเลยนะครับแบบดังๆดังมากๆด้วยนะครับ คือนะครับสรุปง่ายๆก็คือ เมื่อเราจะเลี้ยวนะครับเมื่อเราจะเลี้ยวนี่เราดันไปใช่ไหมครับดันไป ตอนสุดอยู่เราเกี่ยวอยู่ใช่ไหมครับ พอเราเกี่ยวอยู่ใช่ไหมครับนี่พอมันจะถึงหัวงานนี่ครับ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งก็คือ นี่มือนี้นะครับ ดึงถอยมานิดนึงครับดึงถอยมานิดนึงแล้วก็ผลักเลี้ยวเบาๆนะครับแล้วก็ดันช่วยครับ พอรถตรงก็ปล่อยครับก็วิ่งไปแล้วก็ปิดหัวเกี่ยววิ่งไปครับแล้วก็ พอเข้าหน้าใหม่นะครับพอเข้าหน้าใหม่ไม่ใช่ว่าตั้งแบบนี้แล้วก็ผลักเข้าเลยนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับ พอเข้าหน้าใหม่ก็คือชะลอรถนะครับชะลอรถแล้วก็เลี้ยวเบาๆนะครับ แล้วก็ดันช่วยนะครับ แล้วก็เปิดหัวเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวไปนะครับนี่นี่คือวิธีที่ ที่ช่างศูนย์แนะนำผมมานะครับ นี่ครับ หนึ่งนะครับมาสรุปง่ายๆถ้าจะให้ roller หรือ track พวกช่วงล่างใช้งานได้นานหนึ่ง ห้าม ห้ามบิดตัวแรงนะครับห้ามบิดตัวแรง สองหลีกเลี่ยงการบิดตัว ในพื้นที่ ในพื้นที่ที่มันแข็งนะครับ นี่ครับ สามนะครับถ้าจะให้ใช้ได้นานคือมันอัดจระบีนะครับ หนึ่งวันนะครับต้องอัดนะครับวันต่อวันเลยครับอัดนะครับอัดนะครับข้อดีของการอัดจระบีนะครับถ้าเราไปลุยนาน้ำมาใช่ไหมครับ แน่นอนครับโคลนมันเข้าไปใช่ไหมครับพอเราอัดนะครับพอเราอัดจระบีใช่ไหมครับอัดจระบีจระบีจะดันโคลนออกมานะครับดันโคลนออกมา ก็โคลนจะไม่ได้มีอยู่ในลูกปืนแล้วนะครับคือมีแค่จระบีครับแล้วพอเราอัดทุกวันทุกวันไปนะครับข้อดีมันเยอะนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับไม่เชื่อก็ลองไม่อัดดูก็ได้ครับ พอตอนถอดมันก็มันก็จะถอดยากนะครับ ถอดยากนะครับ แล้วลูกปืนมันก็แตกนะครับ ลูกปืนแตกก็เสียงานนะครับ แน่นอนครับ ไม่มีใคร roller แตกประมาณ สองสาม ตัวยังเกี่ยวอยู่หรอกครับ ไม่มีนะครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับหลักการการดูแลรักษาช่วงล่างนะครับ ความรู้นี้นะครับ ผมก็ เก็บเกี่ยวมาจากประสบการณ์ของผมนะครับ ประสบการณ์บ้างนะครับ ถามศูนย์เขาบ้างนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมีต่อในคลิปวิดีโอหน้านะครับ เห็นถาม เอฟ ซี ถามกันเข้ามานะครับ ว่า สอนตั้งนะครับ ตั้งไปตัดนะครับ หลายคนนะครับ ทำตามแล้วมันยังดังนะครับเราจะมาบอกนะครับ บางทีมันก็ไม่ได้ดังในใบตัดนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับต้องโปรดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมาลงคลิปให้ดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอีกครั้งครับ ขอบคุณครับผม